แบบฝึกหัดท้ายบทที่สอง ประเภทของบทเรียนคอมพิวเตอร์ ข้อที่สาม เนื้อหาเรื่องการสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐาน สำหรับผู้เรียนระดับประถมศึกษา ควรสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทใด และเลือกรูปแบบการจัดการบทเรียนแบบใด จงให้เหตุผล ควรสร้างเป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทเกมการสอน เนื่องจากเหมาะกับเด็กระดับประถมศึกษา จะทำให้เด็กเกิดความสนุกสนานตื่นเต้น อยากติดตามบทเรียนต่อไป ทำให้ผู้เรียนจดจำเนื้อหาได้ดี ตัวอย่างเช่น เกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ มีรูปแบบการจัดบทเรียนแบบไม่สัมพันธ์กัน เด็กสามารถเลือกเรียนได้ตามความสนใจ ข้อที่เก้า บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์มีใครบ้าง บุคลากรในการพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้เขียนหรือผู้สอน เป็นผู้สร้างเนื้อหาสำหรับบทเรียนคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเนื้อหา ที่จะนำมาพัฒนาเป็นบทเรียน สอง ผู้ออกแบบระบบการสอน มีหน้าที่ออกแบบระบบการเรียนการสอนตามหลักการเรียนรู้ ทำให้บทเรียนมีชีวิตชีวา ดึงดูดความสนใจชวนให้ผู้เรียนติดตามบทเรียน สาม ช่างศิลป์ ทำหน้าที่ช่วยสร้างภาพทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว โดยการออกแบบและสร้างภาพโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ สี่ โปรแกรมเมอร์ประยุกต์ เป็นผู้ที่นำข้อความ ภาพ และเสียง ทั้งหมดมาจัดการเป็นบทเรียน ตามหลักการโปรแกรมตามที่ได้ออกแบบไว้ โดยใช้ระบบนิพนธ์บทเรียน หรือใช้ระบบการจัดการบทเรียน ห้า ผู้จัดการโครงการ ทำหน้าที่ควบคุมและจัดการโครงการพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ทั้งหมด นับตั้งแต่การเขียนโครงการ นำเสนอโครงการ จัดหางบประมาณ เตรียมบุคลากร จัดหาซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ และติดต่อประสานงานทั้งภายในและภายนอก ข้อ สิบสอง บทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทใดที่มีบทบาทต่อการเรียนการสอนในชั้นเรียนมากที่สุด จงให้เหตุผล บทเรียนคอมพิวเตอร์แบบศึกษาเนื้อหาใหม่ ติวเตอเรียน เป็นบทเรียนที่มีการพัฒนาขึ้นเป็นจำนวนมาก เป็นบทเรียนที่จำลองกระบวนการเรียนการสอนในชั้นเรียน สามารถใช้แทนผู้สอนทั้งในการสอนเสริมและสอนทบทวน ตลอดใช้ฝึกอบรมในสถานประกอบการได้ ดังนั้นจึงเป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ที่มีบทบาทต่อการเรียนการสอนในชั้นเรียนมากที่สุด ข้อ สิบสาม บทเรียนคอมพิวเตอร์แบบเกมการสอน มีจุดเด่นในด้านใดจงอธิบาย จุดเด่นของบทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทเกมการสอน คือการแข่งขัน ความท้าทาย ความตื่นเต้น การกระตุ้นจินตนาการแบบเพ้อฝัน ความอยากรู้อยากเห็น และความสนุกสนาน ทำให้เกิดการเรียนจากแรงจูงใจภายใน เป็นผลการเรียนรู้ที่มีความคงทนต่อบทเรียน และจดจำเนื้อหาได้เป็นอย่างดี และยังช่วยเร้าความสนใจให้ผู้เรียนติดตามบทเรียนต่อไปอีกด้วย ข้อ สิบสี่ เพราะเหตุใดบทเรียนคอมพิวเตอร์แบบจำลองสถานการณ์ จึงมีผู้พัฒนาขึ้นมาเป็นจำนวนน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทอื่นๆ เนื่องจากเป็นบทเรียนซึ่งพัฒนาได้ยากที่สุด ซึ่งเป็นบทเรียนที่จำลองสภาพจริง หรือเหตุการณ์จริง ทำให้เกิดการเรียนรู้ในสถานการณ์ที่มีบทเรียนจำลองขึ้น โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับบทเรียน ข้อ สิบห้า จงอภิปรายสนับสนุนในประเด็นที่ว่า บุคลากรที่จะพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ได้ดีก็คือ นักการศึกษาที่มีความรู้ด้านการโปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมเมอร์โดยตรง นักการศึกษาที่มีความรู้ด้านการโปรแกรม จะเป็นผู้ที่เข้าใจในเนื้อหาวิชา มีความรู้ความชำนาญ มีประสบการณ์ด้านการจัดการเรียนการสอน รู้เทคนิคและวิธีการนำเสนอ สามารถจัดลำดับความยากง่าย ความต่อเนื่องของเนื้อหา ตลอดจนรู้วิธีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี จึงสามารถออกแบบและสร้างบทเรียนให้มีคุณภาพ และน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ส่วนโปรแกรมเมอร์โดยตรง จะมีความถนัดด้านการโปรแกรมมากกว่าการออกแบบบทเรียน เพราะไม่มีความรู้ด้านการจัดการเรียนการสอน เหมือนกับนักการศึกษา ดังนั้น บุคลากรจะพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ได้ดีก็คือ นักการศึกษาที่มีความรู้ด้านการโปรแกรม ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์โดยตรง